สวัสดีครับ เรามาพบกับครัวอาก๋ออีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาชมวัตถุดิบและเครื่องปรุงก่อนนะครับ มีกระเทียมนะครับ หอมแดงครับ พริกแห้งนะครับ ตะไคร้นะครับ ตามด้วยกะปิครับ น้ำปลาร้านะครับ ใบโหระพานะครับ กระดูกหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ หน่อไม้ดองนะครับ ต่อไปนะครับ เราตั้งหม้อนะครับ นำกระดูกหมูเข้าไปต้มก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาตำเครื่องแกงนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ค่อยๆ โขลกให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่พริกแห้งครับ แล้วก็หอมแดงครับ ตามด้วยกะปินะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ กระดูกหมูนะครับ ก็น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ค่อยๆ นะครับ ช้อนฟองออกนะครับ เพราะว่าจะมีกลิ่นคาวนะครับ ถ้าไม่เอาออกนะครับ แล้วก็สีจะไม่สวยด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะครับ กระดูกหมูนะครับ ต้มยิ่งนานยิ่งดีนะครับ จะทำให้ได้รสชาติของน้ำซุปจากกระดูกหมูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะครับ หน่อไม้นะครับ ผมต้มแล้วหนึ่งรอบนะครับ ต้มแล้วก็เอาน้ำทิ้งแล้วหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้านะครับ ต่อไปนะครับใบโหระพานะครับ ใส่ตอนใกล้เสร็จนะครับ ตอนที่เราจะยกออกนะครับจากเตานะครับแล้วก็ค่อยใส่นะครับ ถ้าน้ำแห้งเกินไปนะครับก็สามารถเติมน้ำได้นะครับเติมน้ำไปอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ชิมรสชาตินะครับ นี่ครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับแกงหน่อไม้ดองนะครับใส่กระดูกหมูนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ขอกำลังใจนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ เตรียมตักใส่ชามไปเลยนะครับ แกงหน่อไม้ดองนะครับใส่กระดูกหมูนะครับ หรือแกงหน่อไม้ส้มนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ